ที่นี่ไม่มีจานค่ะถังขยะเครื่องซักผ้ากรงนกอะไรประมาณนี้เราก็จะถามลูกค้าก่อนว่าจะใส่ถาดหรือจะวัดใจ ชื่อใบพลูพัชรีพุ่มสุวรรณคอนเซปต์ร้านเป็นร้านอาหารขายตามเมนูจ้ะแล้วก็ที่ร้านจะมีภาชนะแปลกๆใส่อาหารเปิดมาทั้งหมดประมาณหกปีแล้วค่ะ เริ่มจากพี่ปุ้มค่ะพี่ปุ้มเป็นคนคิดอยากจะแกล้งเพื่อนก็เลยใส่ภาชนะแปลกๆแกล้งแรกๆเลยจะเป็นพวกโถฉี่ที่โกยผงอะไรช่วงนั้นช่วงแรกๆ ก็ที่แรกขายแค่แบบเพื่อนอยากมากินก็เลยขายแล้วทีนี้มี ลูกค้าทั่วไปคนอื่นอยากจะลองก็เลยเริ่มต้นมาเรื่อยๆ ที่นี่ไม่มีจานค่ะมีแค่ถาดเราก็จะถามลูกค้าก่อนว่าจะใส่ถาดหรือจะวัดใจถ้าวัดใจก็เป็นพวกภาชนะสุ่มอะค่ะ พวกบัวรดน้ำโอ่งถังขยะเครื่องซักผ้ากรงนกอะไรประมาณนี้ค่ะก็ซื้อมาใส่ข้าวโดยเฉพาะค่ะไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรอย่างอื่น ส่วนใหญ่ไม่งงค่ะเพราะว่าลูกค้าตั้งใจมา ขายดีขึ้นไหมก็หลังจากที่พี่ปุ้มเขาเริ่มใส่ภาชนะแปลกๆแบบจริงจังก็เริ่มมีลูกค้าสนใจอยากจะมาลองมากขึ้นก็เลยเพิ่มยอดขายให้ที่ร้านได้ เมนูก็ธรรมดาทั่วไปค่ะขายดีเลยก็จะเป็นกะเพรา รสชาติก็กลางๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้จัดจ้านก็วงเล็บบอกมาได้พวกกระเทียมเมนูพริกแกงเขียวหวานพะแนงอะไรประมาณนี้จ้ะ เป็นลูกเล่นของพี่ปุ้มเลยค่ะ ให้ลูกค้างงเล่น ร้านปุ้มกะเพราวัดใจใส่อะไรก็แดกได้นะคะอยู่จันทบุรีค่ะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากชี้ช่องรวยนะคะ
ที่เดียวจบ พบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกทุกๆคนมาทางนี้มีโอกาส